วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นตำนานพื้นบ้านของไทยเรานี่แหละ ที่พูดถึงเรื่องของคำสัญญา แล้วก็ผลลัพธ์ที่ตามมา เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่งครับ ชื่อว่าบ้านโนนค้อ เรื่องมันเริ่มในคืนเดือนดับที่น่ากลัวคืนหนึ่งเลยครับ บรรยากาศในหมู่บ้านโนนค้อตอนนั้นเนี่ยมันผิดปกติไปหมด อยู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังระงมไปทั่วทุกทิศทุกทางเลยนะ มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุเลยครับ ว่ากำลังจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอีกแล้ว
แล้วเรื่องร้ายที่ว่าน่ะมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ เมื่อมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งหายตัวเข้าไปในป่า แล้วหลวงพ่อมั่นเพียรซึ่งเป็นพระที่ชาวบ้านนับถือกันมากเนี่ย ท่านสังหรณ์ใจขึ้นมาเลยว่า เรื่องเนี้ยจะต้องเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อว่าสมชายอย่างแน่นอน
คำพูดของหลวงพ่อนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนกับกุญแจสำคัญของเรื่องเลย มันชี้ไปที่แก่นของเรื่องราวทั้งหมด นั่นก็คือเรื่องของกรรมครับ พูดง่ายๆ ก็คือการกระทำในอดีตเนี่ยมันกำลังจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาใหญ่ให้กับหมู่บ้านอีกครั้ง ทีนี้พอชาวบ้านเริ่มออกตามหาเด็กที่หายไปใช่ไหมครับ ระหว่างที่กำลังเดินหากันอยู่นั่นเอง ทุกคนก็ต้องหยุดกึกเลย เพราะมีเสียงแปลกๆ ดังแว่วมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของป่า เสียงที่ว่านี้มันไม่ใช่เสียงคนแน่ๆ แล้วก็ไม่ใช่เสียงสัตว์ที่เคยได้ยินด้วย
เสียงมันเป็นเสียงหวีดแหลมสูง แบบสูงปรี๊ดจนแทบจะบาดแก้วหูเลยครับ แล้วมันก็ดังก้องไปทั่วป่าเลยนะ เหมือนจะฉีกความเงียบให้มันขาดออกจากกันเลยนะ ชาวบ้านที่ได้ยินนี่คือตัวแข็งทื่อกันหมดทำอะไรไม่ถูกหัวใจนี่แทบจะวายเลยครับตอนนั้น
แล้วเสียงนั่นมันคือเสียงของอะไร ตามความเชื่อของคนแถบนั้นนะครับ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า ผีแทรกซุ่ม เป็นผีโบราณเลยที่จะคอยซ่อนตัวอยู่ตามพุ่มไม้ เป้าหมายของมันก็คือ ล่อลวงคนให้เดินหลงเข้าไปในป่าลึกๆ เพื่อที่มันจะได้กินเงาของคนคนนั้นครับ
และในที่สุดร่างของมันก็โผล่ออกมาจากพงหญ้าครับ เป็นเงาดำๆสูงโย่งเลยนะ รูปร่างนี่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวๆผิดมนุษย์มานามาก ดวงตานี่แดงฉานเหมือนถ่านที่ติดไฟเลยครับ แต่ส่วนที่น่ากลัวที่สุดเลยนะ คือท้องของมันครับ มันขยับไปขยับมาตลอดเวลา เหมือนมีอะไรบางอย่างดิ้นอยู่ข้างในนั้น
เท่านั้นยังไม่พอครับ มันพูดออกมาด้วย แต่เสียงที่พูดออกมาเนี่ย มันไม่ใช่เสียงเดียวครับ มันเป็นเสียงของคนหลาย ๆ คนที่พูดซ้อนกัน ลองนึกภาพตามสิครับ มันเหมือนเสียงประสานเสียงที่มาจากนรกเลย และคำพูดของมันก็บอกชัดเจนเลยว่ามันมาทำไม มันมาเพื่อทวงหนี้ครับ ทวงคำสัญญาที่ใครบางคนลืมไปแล้ว ในจังหวะที่เจ้าผีแทรกซุ่มมันกำลังจะกระโจนเข้าใส่ชาวบ้านอยู่แล้วเนี่ยนะ ทันใดนั่นเองก็มีร่างของผู้ชายอีกคนโผล่ออกมาจากป่าอีกฝั่งหนึ่ง คือโผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย ตกใจไม่แพ้เห็นผีเลยครับ ปรากฏว่าเป็นสมชายครับ แต่สภาพที่เห็นนี่มันไม่ใช่คนปกติเลยนะ หน้าตานี่ซีดเผือดเหมือนศพเลยครับ แล้วเขาก็หันไปพูดกับหลวงพ่อ ด้วยคำพูดที่แบบฟังแล้วขนลุกเลย เขาบอกว่า ตัวเขาไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว ถึงตรงนี้เรื่องก็เริ่มคลี่คลายครับ ความจริงก็คือสมชายไม่ได้มาเองนะ แต่เขาถูกวิญญาณอีต้น ก็คือผีตะเคียนเนี่ย ปล่อยตัวออกมาแค่ชั่วคราวเท่านั้น เพื่อมาส่งคำเตือนที่มันสำคัญกว่าการเจอผีแทรกซึมซะอีก คำเตือนที่ว่าก็คือ อันตรายที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ผี แต่เป็นใจของคนเรานี่แหละครับ และนี่ก็คือฉากเผชิญหน้าที่สำคัญที่สุดของเรื่องแล้วครับ หลวงพ่อท่านก้าวเดินออกไปข้างหน้าเลย เพื่อที่จะท้าทาย แต่ท่านไม่ได้ท้าทายแค่ตัวผีนะครับ แต่ท่านกำลังท้าทายความอ่อนแอในใจของมนุษย์ ซึ่งเป็นเหมือนอาหารชั้นดีของพวกมัน พอเจอแบบนี้ผีแทรกซุ่มมันก็ตวาดกลับมาเลยครับ ด้วยความโกรธแค้นเลยนะ มันบอกว่าที่มันยังอยู่ได้เนี่ยก็เพราะความล้มเหลวของมนุษย์เอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความโลภครับ แต่หลวงพ่อท่านก็ตอบกลับได้เฉียบคมมากครับ ท่านใช้หลักธรรมที่มันลึกซึ้งมากๆเลย คือท่านเบนประเด็นเลยครับ จากการต่อสู้กับปีศาจที่อยู่ข้างนอก ให้กลับมามองที่ปีศาจซึ่งมันซ่อนอยู่ในใจของคนเรานี่เอง ตรงนี้แหละครับคือบทเรียนสำคัญที่หลวงพ่อกำลังสอนสมชายอยู่ ท่านอธิบายว่าไอ้เรื่องของกรรมเนี่ยนะ มันไม่ใช่คำสาปที่ติดตัวไปตลอด แต่มันเหมือนหนี้สินที่เราสามารถจัดการได้ ขอแค่เรายอมรับการกระทำของตัวเองอย่างจริงใจก็พอ เราก็มาถึงคำสอนสุดท้ายที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องเลยครับ หลวงพ่อพูดว่า เมื่อใจสว่าง เงาก็หมดกำลังครับ แล้วพอสิ้นเสียงหลวงพ่อเท่านั้นแหละครับ ก็มีแสงสีทองเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์เลยนะ สาดลงมาจากพระธาตุยาคูที่อยู่ไกลออกไป แสงนั้นได้ผลทันทีเลยครับ เจ้าผีแทรกซุ่ม มันกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดสุดๆเลยนะ ก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆสลาย แล้วก็หายกลับเข้าไปในความมืดของป่าเหมือนเดิม เอาละวิกฤตตรงหน้าเหมือนจะจบลงแล้ว โอเค อันตรายที่เห็นกันจะๆเนี่ย มันผ่านไปแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบครับ เพราะความสยองขวัญที่มันลึกกว่านั้น มันซ่อนอยู่ และกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาในช่วงสุดท้ายของเรื่องนี่แหละ หลังจากนั้นไม่นานครับ ชาวบ้านก็ไปเจอตัวเด็กชายจนได้ ร่างกายภายนอกนี่ปลอดภัยดีทุกอย่างนะครับ ไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลย แต่แววตาของเด็กคนนี้สิครับ มันดูว่างเปล่าแล้วก็แปลกมากๆ จนคนที่ไปเจอรู้สึกไม่สบายใจเลย เหมือนกับว่าเด็กคนนี้เพิ่งไปเจอโลกอีกใบหนึ่งมาเลยล่ะครับ แล้วนี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุดเลยครับ คือคำพูดที่ออกมาจากปากของเด็กคนนั้น เขาเล่าว่าตอนที่หลงป่าเนี่ยมีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งอยู่กับเขาตลอดเวลาเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นฝากข้อความมาถึงสมชายด้วย เธอบอกว่าเจ้าคือของข้อย โห เป็นการประกาศความเป็นเจ้าของจากผีตะเคียนที่ชัดเจนมาก พอสมชายได้ยินแบบนั้น เขาก็ตัดสินใจได้ในที่สุดครับ เขาเลือกที่จะไม่หนีอีกต่อไปแล้ว แต่จะขอเผชิญหน้ากับหนี้กรรมของตัวเองโดยตรง เพื่อชดใช้ในสิ่งที่เคยทำไว้
เรื่องราวมันไม่ได้จบแบบ happy ending นะครับ เพราะฉากสุดท้ายเนี่ยมันทิ้งความหลอนเอาไว้เต็มๆเลย เมื่อจู่ๆก็มีเสียงสะอื้นของผู้หญิงคนหนึ่ง ลอยมากับลม มาจากทางป่าตะเคียนนั่นแหละครับ ซึ่งมันทำให้ทุกคนรู้ดีเลยว่า ชะตากรรมของสมชาย และเรื่องทั้งหมดนี้ยังไม่จบง่าย ๆ แน่นอน
เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าหนี้สินหรือหนี้กรรมที่เรามีต่อคนที่จากไปแล้วเนี่ยมันจะมีวันที่เราจะชดใช้ได้จนหมดสิ้นจริง ๆ หรือ ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะครับ